อ้าว จากสกลนครไปต่อกันที่จังหวัดชัยภูมิครับ อบต. โนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิครับ อนุรักษ์ฟื้นฟูวิถีชีวิตการเฮ็ดนา จัดงานประเพณีอีสานนอนลานตีข้าววิถีชาวโนนทอง นำกิจกรรมสำคัญของชาวนาครับ โดยเฉพาะการตีข้าว การนอนลาน การบูชาพระแม่โพสพ มาจัดแสดงอวดสายตานักท่องเที่ยว พร้อมลานกิจกรรมต่างๆ มากมายครับ โดยงานนี้ครับเป็นงานใหญ่ของชาวบ้าน นำโดยนายสมาน สุธรรมาภิวัฒน์ นายก อบต. โนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ เพิ่นจัดขึ้นอยู่ที่ตลาดประชารัฐคนพรหมต้องชม ตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ ซึ่งตั้งอยู่ริมหาดน้ำพรม สถานที่ท่องเที่ยวล่องแพชมภูคิงนะครับ ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 ธันวาคมครับ เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยมีนายอนันต์ นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานเปิดงานครับ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสวยงามคึกคักครับ ท่ามกลางอากาศหนาวเย็น มีกลิ่นอายวิถีชีวิตคนอีสานไว้อย่างครบครันครับ เปิดให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสตลอดทั้งงานครับ ทั้งในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม อาหารการกิน ของฝากของที่ระลึกที่ขึ้นชื่อ ก็มีส้มโอแดงภูคิงครับ บ้านบุ่ง 14 รวมไปถึงชีวิตความเป็นอยู่คู่กับการเฮ็ดนาของเกษตรกรแถบนี้นำครับ
ค่ะ สิ่งที่ประทับใจนะคะ ก็เป็นพิธีสู่ขวัญข้าวนี่แหละค่ะ ซึ่ง อบต. โนนทองจัดได้อย่างสวยงาม เพื่ออนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม ไว้คนรุ่นหลังได้สืบสานต่อยอด เสร็จจากพิธีสู่ขวัญข้าวค่ะ เพิ่นจัดการสาธิตตีข้าวอยู่ที่ลานแบบดั้งเดิมนะคะ เชิญประธานในพิธี เชิญแขกผู้ร่วมงาน และก็เชิญนักท่องเที่ยวค่ะ ได้ซอยกันตีข้าวหรือว่านวดข้าว โดยใช้ไม้ฟาดข้าวลงกับพื้น จากนั้นก็สิมีการซัดฟางข้าวนะคะ ให้ไปปักไม้คันหลาว บรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นสนุกสนานประทับใจนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมต่างๆ ในงานมากมาย บ่ว่าสิเป็นการประกวดโคกระบือ มีการแสดงและก็จำหน่ายสินค้าโอท็อป กลางคืนก็มีมหรสพให้เบิ่งทุกคืนพร้อมค่ะ ครับ อันนี้อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ